แอดมินเตรียมตัวรำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บางบางส่วนก็เตรียมตัวกลับบ้านเนาะ บางส่วนก็เตรียมตัวกลับบ้านนะคะแอดมินเตรียมตัวกลับแล้วนะคะหนอนใส่ถุงดำแล้วนี่ กลัวฝนตกเปียกเนาะ ฝนจะมาแล้วเด้อ โอ้อะไรนี่เสียง เสียงอย่างน้องหึมหึมมาพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกแล้ว อู้ ฝนสิตกแล้วเร็วเร็วเร็วฝนสิตกแล้วสิล่ำบ่แล้วได้นี่ ไปไปไปเข้าไป
เอาแม่ออฟยังไม่ได้รำเหรอ
บายสีก็สวยนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่
โอ้ยเมมเต็ม
เข้าให้มันสว่าง
เอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
ตอนนี้ทีมจัดบายสีนะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่นะฮะเกือบทั้งหมดนะฮะ ก็มากราบ ลาปู่ปาริจิตนะฮะเพื่อจะเดินทางกลับอำนาจเจริญ
เอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามละละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละเมนทินนี้กก
ในขณะเดียวกันนะฮะแอนแฟมิลี่นะก็ กำลังจะเตรียมรำขอพรปู่ปาริจิตให้กับ เอฟ ซี นะฮะ ในขณะเดียวกันนะฮะ ยาชิก็มีรำแก้บนให้กับ เอฟ ซี อีกเหมือนกันนะครับผม พี่เสื้อแดงก็คือหนึ่งในทีมงานของ บายศรีนะฮะที่มาจากอำนาจเจริญนะครับผม
แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ทานเอ๋ยอ้อแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้านำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เดี๋ยว นะครับวันนี้ก็ จะมีรำเนาะนะฮะ ค่อนข้างจะหลายชุดเลยทีเดียวนะ เอฟ ซี ก็ รอรับชมไปเรื่อยๆเนาะนะครับผม ติดต่อบายศรียังไงครับผม
ค่ะ
ครับเห็นเอฟ
ติดต่อไป
ซี บอกว่าสวยมากอยากติดต่อ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ครับผม
ติดต่อบายศรีที่ร้านปัทมาฟลอริสนะคะ
ปัทมาฟลอริสอยู่ที่
ใช่ค่ะ อ่า เสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ
อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะมีเพจ
ค่ะ
Facebook หรือเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะปัทมาฟลอริสเวดดิ้งสตูดิโอ
ครับ อ่า
นะคะ
ครับ
แล้วก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก หนึ่ง หก สี่ เก้า นะคะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากแฟนคลับลุงพลด้วยนะคะ
ครับปกติเรารับงานอีเวนต์อะไรบ้างครับที่เคยทำทำมานะฮะ
ทุกอย่างค่ะ ก็คืองานแต่ง
ครับ
งานบวช
ครับ
งานบวงสรวง
อืม
นะคะแล้วก็งานขาวดำค่ะ
ครับ อืม
งานพระราชทานเพลิง
อ๋อ
ทำหมดเลยค่ะ
ครับผม
ก็คืออยู่ที่เจ้าภาพ กรุงเทพก็ไป
อ๋อ
ค่ะ ที่ ที่ ที่ได้ทำ
อืมก็เคยไปมาแล้วกรุงเทพเนาะนะฮะ
ดีใจตรงที่ว่าลุงบอก <chuckles>
<chuckles>
ขอจองทุกปี <chuckles>
อื มครับ
ลุงกับป้าน่ารักมากเลย
ครับ ครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ
ครับคนชื่นชอบเยอะมากนะบอกว่าสวยนะฝีมือดีแล้วอ่าเขาเรียกว่าอะไรเรามีการตั้งเรทรับงานไหมว่าขั้นต่ำต้องประมาณนี้นะถึงจะสั่งได้อะไรเงี้ย
มีค่ะมี
ครับ
ก็คือคุยกัน
ครับ ครับได้
ได้อีกทีหนึ่ง แต่กรณีนี้มาพิเศษ
ครับ อืมอืม
ให้คุณนาที เพราะว่าสนิทกับคุณนาทีค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เหมือนได้ทำบูชาปู่ด้วย
อืมครับ
เดี๋ยวยังไงขอตัวกลับก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
นะขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับบอกแล้วบอกแล้ว
ขอเบอร์โทรหรือยัง ปิดเลย เอาใหม่
ฮะ <laughs> โอ้วันนี้จะรำซอดแจ้งโอ้ยย่าหนิงว่าไงวันนี้รำเนี่ยฮะ
โอ้ย
ฮะ
ว่าอยากจะรำทั้งวัน
อะไรเสือ
จะรำถึงกี่โมงครับเนี่ย
แจ้งเลย
รำจนแจ้งอยู่ได้ผู้จ้าง
โอ
เนี่ย้แล้วเอาลำตอนใต้ไฟ
จากตอนแรกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากตอนแรกแต่งหน้ามาสวยๆใสๆชมพูตอนนี้ก็เริ่มขาวเริ่มเขียว
ตอนนี้ก็ เราเคย
เพราะรำหลายทีมหลายชุด
ข้างบนลงมายิ่งเยิ้มเลยแหละ
<laughs> ข้างบนก็เหมือนจะตกเหมือนจะตกไม่ยอมตกสักที
เสือ นี่เครื่องแต่งแต่งใหม่
วงลงที่ดินโลดของนี้นะ
แต่งใหม่แต่งใหม่
นี่ค่าล่ำค่าล่ำก่อนจะมาก็เอาลงดินแล้วเลย แล้วก็เอาไปเลยโต๊ะนะ
อ่ะนะฮะ
ของไม่มี
ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็
พออยู่หันเดสินะพอน่ะ
กระโดดไปให้กำลังใจอีกหลายหลายช่องนะฮะ
ฮะหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้กี่รอบแล้วสองแล้ว
ยายเหรอ
กำลังจะสาม
ยายหนึ่งสองสาม
สามรอบแล้ว
สาม
ยายสมรสามรอบแล้ว
อ่า
แม่ออฟนี่นี่อันนี้ยืนหนึ่งกี่รอบแล้วครับ
โอ้หนึ่งสองห้านี่แหละ
แม่หกแม่ทองหายเลยลำหกรอบทองหายเลย
ทองก็เก็บแล้วนี่ฟ้าจะมาแล้วก็กลัวแกะไม่ทัน เพราะว่ามันกลัว
อืม
อืมหกรอบเลยนะ
หกรอบแล้วยังไม่หมดนะยังมีอีกหลายรอบนะฮะ
มาแล้วฝนมาแล้วครับ
อ้าฝนมาแล้วนะครับ
ดีนะ ดีนะที่เก็บเมื่อเช้าถึงอันหนึ่งเขายาก
ดีแล้วที่